ทำ โอ้สงสารไอ้ทำเลย ไปไม่ได้ใช่ไหมตรงนั้นนะฮะ มันมีแมวชมชมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมยุกโอ้มีแมวชมชมโอ้ ไอ้ทำไปไม่ได้เลยมีแมวส้ม เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนแม่ไปขนของก่อนนะ ฝนจะมาในไม่กี่นาทีแล้ว รีบไปขนของก่อนโอ๊ยนอนอีกแล้ว <laughs> ทำนอนดีเถอะวะ เฮ้ยไม่ต้องมาแล้วนะ กลับเข้าไปเลยเจ๊ก เฮ้ย กลับเข้าไปเลยเจ๊ก กลับเข้าไปเลย เฮ้ย ไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องเอาหมาเข้าบ้านก่อนนะมั้งมันอันนั้น มันเห็นแมวบ่ได้นะพี่น้อง ไปเลย ไอ้ทำอย่าเสียงดังหมาน่ะหมามันเห่าเราไม่ได้ทำงานนะ เราไม่ได้ทำงานนะ เดินไป เดินไปแล้วไปขนอิฐก่อนเอ้า มาพอบักต่ำจบเลยข่อย เจอไอ้แมวทำเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ไปไม่ได้เลยกู โอ้ยง่วงคือหลายพุ่นน่ะ มันสิมาหาลูกหาเมียมันที่บ้านนี้ มันอันซุ่มแมวส้มมาเด้อ แต่ไอ้ทำน่ะมันผสมพันธุ์ก่อนแล้วนะ มันผสมไปแล้ววันนั้นน่ะ แล้วทีนี้แมวพวกนั้นน่ะ ก็ยังขึ้นอันขึ้นขี่มันอยู่เด้ แมวสีส้มน่ะ มีทั้งสีส้มสีดำอยู่ตรงนั้นน่ะตอนนี้เลยอ่ะแมวจรร่วมเลยศูนย์รวมแมวจรเลย5 ตัวน่ะตอนนี้นะ แมวตัวเมียตัวเดียว มันก็มาวนมาเวียนอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเลย เอาลูกมาให้กูเลี้ยงอีกแล้วพวกมึงนี่ <laughs> บ่อยากสิเว้าเลย ดู ดู เบิ่งมันมาสะขวดนะพี่น้อง ตรงนี้มันจะเป็นไอ้ขยะตรงนี้มันคือ ที่จะให้รถใหญ่เข้ามาเอานะ มันเป็นไอ้ขวดโค้ก เพราะว่าแฟนน่ะเขาไม่กินน้ำ เขาจะกินโค้กแทนกินน้ำมันเนาะ แล้วทีนี้อ่ะ ไอ้ถ้าเป็นในเมืองนะ ฉันอยู่ไอ้บ้านหลังเดิมน่ะเนาะ ฉันเอาไปขายนะพี่น้อง ได้ราคาดีดี เออ ขายของเก่าน่ะ แล้วแฟนเขาอาย เขาไม่อยากไป ฉันเลยบอกว่า ลองให้ฉันพาไปสักครั้ง แต่พอพาไปได้เงินดีออก แต่เขาไม่ชอบให้ไป เขาก็เลยไม่ไปเลย หลังจากนั้นแบบว่า เขาก็คงจะไม่รู้อะ กลัวคนเห็น กลัวอะไร แกอายของแกนะ โอ้ ถ้าเป็นฉัน ฉันไม่อายนะเว้ย มันได้เงิน แกก็คงไม่เก็บเล็กเก็บน้อยเหมือนเรา แต่ถ้าเป็นเราเนาะ ฉันเก็บเลยเด้พี่น้อง แต่ฉันไม่รู้มันที่มันขายมันอยู่ตรงไหนไง เขารู้ <laughs> เขาพ้นพื้นที่เขาก็ไปขายเนาะ เพื่อนบ้านน่ะนะ เขามาขอ ฉันก็ให้เด้ ฉันให้เพราะว่าเราไม่ไปแล้ว เราไปแค่ครั้งเดียว ทั้งๆ ที่ได้เงินเยอะ แต่แกไม่เอาอ่ะพี่น้อง เออ อายคนว่าซั่น เออ เออ อายก็ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่เธอ แต่ฉันนี่บ่อายเด้อ แต่ว่าเขาบ่พาฉันไปซื่อๆ ฉันนี่แบกขนลงบึมบั่มบึมบั่ม แต่เพื่อนบ้านน่ะมาขอประมาณ 10 กว่าถุง เพราะว่าเราไม่ขนไปทิ้ง ถ้ามีใครต้องการเราก็เก็บไว้ให้เขา แบบพวกที่เก็บขยะเขายิ่งอยากได้ เราก็เก็บไว้ให้เขาอย่างดีเลย แต่เพื่อนบ้านน่ะ ไอ้เด็กนักเรียนน่ะนะ เพื่อนบ้านเมื่อก่อน ฉันก็ให้ประมาณ 10-20 ถุงใหญ่ ถุงดำน่ะ ฉันถึงเรียกเขามาเอา เขาดีใจใหญ่เลยเด็กน้อยอะเนาะ โอ้ย ได้เยอะเด้อพี่น้อง มันก็ไกลเนาะพี่น้อง พู้นทางลิบลีพู้นน่ะ ขาวๆ ไกลๆ นู้น ถนนหน้าบ้านน่ะ ไกลมาก นี่ ไอ้ทางฉันน่ะ มันจะมาหนักตรงด้านขวาตรงที่มีวัวนี่เนาะ เออ นั่นแหละทางข้างบ้านฉัน มันจะเป็นถนนอีกถนนที่แบ่งครึ่งกับเขาน่ะ ส่วนมากมันจะยาวมาด้านนี้นะ ที่ฉันน่ะ ยาวทั้งนี้ วันนี้ว่าจะทำงานหน้าบ้านนั่นแหละ เมื่อวานไปทำทั้งหน้าบ้านหลังบ้านจะเป็นลม เมื่อวานนี้ทำเยอะจัด ทำงานช่วยกัน พ่อใหญ่ทำในบ้าน ฉันทำนอกบ้านน่ะนะ แต่ถ้าแกเห็นฉันตัดต้นไม้เยอะ แกก็สงสาร แกก็มาช่วย นี่เมื่อวานแกก็มาตัดตรงนี้ให้สองสามท่อน นี่ตรงนี้ก็ตัดออก นี่เห็นไหม ตึงเคิงอยู่ เดี๋ยววันนี้ฉันก็เก็บกวาด อ้าว แดดแผ่แวะออกมาแล้วบาดนี้ เขาบอกว่าไอ้พายุสิเข้า 10 โมงเช้า นี่ก็ 10 โมงแล้ว 10 โมง 2 นาที ฉันก็เลยสิฟ้าวเฮ็ดงานนี่ ฉันก็เลยถ่ายคลิปซะหน่อยอะไรประมาณนี้ โอ้ เสียงนกเสียงหยังแจ้วแจ้ว ยอดไม้กำลังเกิดพี่น้อง ยอดอะไรก็ไม่รู้นะ เขียวงามงาม ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยเราเนาะ อีสานบ้านเราน่ะเนาะ อันแมงจีนูนตั๊ว แมงจีนูนขึ้นหลาย เห็นหลายช่องอยู่ เขาเจ้าลงไอ้แมงจีนูนแดง แมงจีนูนอีหยังหั้นนะ แมงจีนูนโตใหญ่ๆ ไข่เต็มท้องว่าซั่น เพิ่นพากันไปไต่ ไต่แหน่ขุดแหน่ ถ้าแมงจีนูนขุดนั่นแซ่บเด้ เอามาตำใส่บักไอ้ขั่วแล้วก็เอามาตำใส่บักม่วง แซ่บแซ่บ ใส่หัวหอม ใส่อันข้าวคั่วอิหยังน่ะแซ่บ แต่ว่าถ้าเป็นอันแมงจีนูนที่เขาไต่เอานั่น ข้อยก็เห็นแต่ละคนก็ตำได้อยู่ แต่ว่าก็ขั่วใส่เกลือใส่ชูรสอิหยังนี่ล่ะก็แซ่บหั้นนะ อาหารอีสานบ้านเฮาอะเนาะ แต่ว่าเมืองฝรั่งมีบ่ซั่น มี อยู่ในเมืองข้อยน่ะ ข้อยปลูกต้นทานตะวันเป็นสวนเลยหลังบ้านข้อย พื้นที่กว้างๆ เนาะ บ้านหลังเก่าอยู่ในเมืองน่ะ โอ้ย แมงจีนูนเหลี่ยมพี่น้อง แบบไอ้ เขาเอิ้นแมงจีนูน ไอ้อิหยังนอ ไอ้ฟิลิปปินส์อิหยัง ก็แต่ว่าของคนเฮานั่นล่ะ มันเป็นใบเหลี่ยมๆ ดำๆ คือแมงคับนี่นะ แมงไอ้ คือแมงจีนูนไอ้กินยอดไม้บ้านเฮานั่นล่ะ เออ กินยอดอัน กินยอดยอ กินหยังนะ เออ แมงจีนูนธรรมดาน่ะ หลาย เป็นกำ ข้อยเคยเฮ็ดคลิปอยู่พี่น้อง โอ้ มันได้หลายถ้วยอยู่บ่ พ่อใหญ่หัวขวัญ เจ้าอย่าไปกินมันเด้อ เออ ข้อยบ่กินดอก ก็เลยว่าข้อยได้ต้นเขา <laughs> งามคือหยังเด้ ข้อยถ่ายคลิปไว้